ก็พี่น้องโรงพยาบาลเลยที่เคารพครับ วันนี้ผมขออนุญาต เมื่อเย็นเนี่ยผมรีบกลับมาเพื่อที่จะมาเขียนโพลซึ่งผมส่งไปในไลน์ของ Operation แล้วนะครับ เพื่อที่จะมากล่าวแสดงมุทิตาจิตกับพี่ๆที่เคารพของผมทุกท่านนะครับ ผมในนามของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเลย พวกเราขอแสดงมุทิตาจิต และแสดงความขอบคุณต่อพี่ผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้ทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันพัฒนาโรงพยาบาลเลยของเราให้เจริญก้าวหน้า เป็นที่พึ่งพาของพี่น้องประชาชนจังหวัดเลย เช่นในปัจจุบัน เมื่อถึงเวลาที่พี่ๆจะได้พัก หลังจากที่บากบั่นทำงานมาจนอายุครบ หกสิบ ปี สิ่งที่พี่ๆได้ทิ้งไว้เป็นหลักคิดสำหรับน้องๆที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือ พี่ๆทั้งหลายได้ดำรงตนให้เราเห็นเป็นแบบอย่าง มีความอดทนที่จะเอาชนะตนเอง สามารถครองตน ครองคน ครองงาน จนในที่สุดได้ก้าวสู่วัยเกษียณอายุอย่างสง่างาม และทิ้งผลงานไว้ให้พวกเราได้จดจำ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดดลบันดาลให้ที่ทุกท่านมีความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดไป ด้วยความรักและเคารพครับจากใจพวกเราชาวโรงพยาบาลเลยทุกคนครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับท่านผอจะได้มอบนะครับพระพุทธรูปเหมือนหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับแล้วก็แผ่นเงินจารึกนะครับ เป็นรายบุคคลครับ เริ่มต้นด้วยคุณพี่สุรพลชัยภูสอนนะครับหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมพี่แร่นะครับทีมนำของกลุ่มการพยาบาลนะครับคุณหมออาทรครับเรียงลำดับมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้เกียรติครับวันนี้แผ่นเงินนั้นทีมงานเราได้เดินทางไปถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นแผ่นที่ยิงด้วยเลเซอร์เดี๋ยวท่านถ่ายภาพข้างหลัง backdrop ก็จะเห็นสวยงามมากผมผมผมชมแล้วนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับแผ่นเงินจารึกของรายบุคคลวันนี้ทีมงานโรงพยาบาลเลยนั้นน้อมจิตน้อมใจนะครับได้รวมกันรวบรวมนะครับของที่ระลึกจากใจจริงของพวกเราพระรูปเหมือนหลวงของหลวงปู่ชอบนั้นเราได้ขึ้นไปกราบนะครับจากขอความเมตตาอธิษฐานจิตจากท่านหลวงพ่อขันตีญาณวโรนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือท่านได้ให้ความเมตตานะครับจากวัดป่าม่วง